ผู้ชมเอ้ยไม่ไม่แตกเอ้ยแต่ว่าวายมันมาแบบนี้แตกป่าวะ เอ้ยได้อยู่คุณผู้ชมจังหวะนี้ห้าพันมันมาแล้วนะคุณผู้ชมโอ้โหดอกใหญ่ของเราวันนี้คุณผู้ชมเอ้ย ดอกใหญ่แบบขึ้นหมื่นเลยทีเดียวคุณผู้ชมแล้วมันไหลแบบยาวๆคุณผู้ชมยุคใหม่วันนี้นะกับริเช่แปดแปด พี จี คุณผู้ชม ไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่กูไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะ เอาสวัสดีคุณผู้ชมนะอยู่กับริเช่แปดแปด พี จี วันนี้จะมาจัดเกมใหม่ล่าสุดสล็อตโจรคุณผู้ชม wild heist cashout นะคุณผู้ชมนะวันนี้ก็จะมาจ่ายให้ดูกันไวๆชับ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 กันเลยคุณผู้ชมนะทุนร้อยเดียวจะไปสุดกันแค่ไหนเราไปดูเลยคุณผู้ชม bet ห้าเหมือนเดิมคุณผู้ชมหารยี่สิบนะมาไวไปไวคุณผู้ชมชุบชับชุบชับคุณผู้ชมนะไวๆเลยเกมนี้วันนี้คุณผู้ชม เออเขาได้ข่าวว่าเกมนี้มันยังเพิ่ง ไม่สมบูรณ์คุณผู้ชมนะการอัตราแตกยังตุ้ยอัตราแตกก็ยังแบบว่าแตกง่ายอยู่คุณผู้ชมเป็น เรื่องปกติของเกมใหม่คุณผู้ชมมันจะแตกง่ายอยู่แล้วคุณผู้ชมนะ อยู่ที่ว่าเราอยู่เอ่อเป็นยุสเก่ายุสใหม่ด้วยคุณผู้ชม วายสวยๆแบบนี้ละไหลมาสวยๆคุณผู้ชมนะกำไรแล้วคุณผู้ชมสามสิบห้าบาทท้วนโอ้โหเยอะชิบหายเลยคุณผู้ชม แต่วันนี้วายมันมาสวยๆสี่สิบบาทคุณผู้ชมอาจจะได้เปลี่ยน bet นิดหน่อยนะแต่วายวันนี้มาติดแบบบันเทิงคุณผู้ชม สองร้อยหกสิบสองจุดห้าไปคุณผู้ชมมา แล้วไวๆเลยนะวันนี้ Mega Super ไปคุณผู้ชมเราไปขยับไปที่ bet เท่าไหร่กันดีคุณผู้ชม bet สามสิบแบบไวๆเลยคุณผู้ชมนะ อาจจะเสี่ยงนิดหน่อยคุณผู้ชมนะมันหารยี่สิบไม่ลงตัวคุณผู้ชมแต่ก็มีได้ลุ้นอยู่นะ ผมมั่นใจแล้วคุณผู้ชมยูสใหม่วันนี้นะ ค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยทีเดียวคุณผู้ชม มาไวไปไวแล้วคุณผู้ชมนะวันนี้ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยคุณผู้ชม วายมันมาสวยๆแบบนี้แต่ไม่จ่ายหรือเปล่าคุณผู้ชมแต่ว่ามีวายให้อยู่นะ ผมโคตรงงกับการไหลของมันกับ ขยับของวายมันเลยคุณผู้ชม เราได้เป็นเกมใหม่ด้วยนะแต่ว่ามันมีมันมาอีกแล้วโอ้โหสามร้อยหกสิบ เยอะซะไม่มีคุณผู้ชม bet ยังขยับไม่ได้คุณผู้ชม จะร้อยยังขยับไม่ได้นะ ถือว่าเบเบอยู่คุณผู้ชม วายมาสวยๆมวยๆกวยๆวันนี้เป็นยังไงซี่ยังไงซี่คุณผู้ชมมันยังวายไหลต่อตัวแพงมันมาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่โอ้โหไม่ใช่ตัวแพงคุณผู้ชม โอ้โหไม่ใช่ตัวแพงจ่ายแล้วมาแล้วโอ้โหตัวถูก เพชรเพชรเพชรไหมเพชรจ่ายไหมเพชรต้องจ่ายแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้ขึ้นพันแล้วคุณผู้ชม มาไวไปไวจริงๆคุณผู้ชมโอ้โหแหลกแตก แตกโคตร โคตรเวอร์คุณผู้ชม โอ้ คูณมันก็ยังไม่จ้วสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมคูณห้าเนี่ยคุณผู้ชม ขอเป็นร้อยแล้วกันคุณผู้ชมหารสิบห้านะประมาณนี้ก็อาจจะเสี่ยงอยู่เหมือนเดิมคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเกิดได้แตกก็จะได้ลุ้นอยู่นะคุณผู้ชมนะ เฮ้ยมันมาตัวแพงคูณห้ามันได้เล่นไหมเออได้เล่นปะวะไม่ได้เล่นปะเอ้ยได้เล่นอยู่คุณผู้ชมจังหวะที่วายมันขยับนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหหกร้อยเจ็ดสิบห้ามันมาแล้วคุณผู้ชม แล้วไหลยาวๆเหล่าใหญ่ๆไหทองคำแบบนี้ไปเร็วๆเลยคุณผู้ชม อือหือแล้วมันไหลรัวมากคุณผู้ชมเอ้ยยูสใหม่วันนี้อือแปดร้อยหกโอ้แปดร้อยยี่สิบห้าคุณผู้ชมเอ้ย ตัวแพงมาแล้วคุณผู้ชมแล้ววายมันโอ้โหมันสุดอยู่แค่นี้คุณผู้ชม แค่นี้ก็สามสิบเท่าเข้าไปแล้วคุณผู้ชมนะมาไวไปไวคุณผู้ชมเบสสองร้อยยังขยับได้อยู่คุณผู้ชมจังหวะนี้มันมาไวไปไวแล้วคุณผู้ชมนะ โอ้โห วายวันนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยคุณผู้ชมเอ้ย มันมาแบบ อิ่มๆแบบนี้โอ้โหไม่ตกคุณผู้ชมเอ้ยไม่ไม่แตกเอ้ยแต่ว่าวายมันมาแบบนี้แตกเพราะว่า เอ้ยได้อยู่คุณผู้ชมจังหวะนี้ ห้าพัน มันมาแล้วนะคุณผู้ชมโอ้โหดอกใหญ่ของเราวันนี้คุณผู้ชมเอ้ย ดอกใหญ่แบบขึ้นหมื่นเลยทีเดียวคุณผู้ชมแล้วมันไหลแบบยาวๆคุณผู้ชมยุคใหม่วันนี้นะกับริเช่แปดแปด พี จี คุณผู้ชมอือหือ ไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่กูไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะ โอ้โห เรียกได้ว่าค่อนข้างเดือดเลยคุณผู้ชมปาเราไปเบรกที่ห้าร้อยคุณผู้ชมนะ ถ้ามันอยู่ๆแล้วมันแบบไม่แตกเลยที่ผมจะหยุดแล้วนะคุณผู้ชมนะ เป็นธรรมดาของคลื่นลูกใหม่นะคุณผู้ชมที่มันจะไหลแบบนี้คุณผู้ชมมันธรรมดาเลยนะคุณผู้ชมนะ โอ้โหสองพันเอ็ดเข้าแล้วว่ะคุณผู้ชม โอ้โหไหลโหดเกินคุณผู้ชมเอ้ย ยังไม่ถึงช่วงที่มันแดกเราเลยนะคุณผู้ชมนะเราอาจจะหนีก่อนนะคุณผู้ชม หนีก่อนน่าจะน่าจะดีกว่านะคุณผู้ชมนะถ้าเกิดมันอยู่แม่ง ว่าวให้เราแบบรัวๆนะคุณผู้ชม วายมันมาเรา รัวๆเลยคุณผู้ชมแล้วติดวายแผงใหญ่แบบนี้ตัวแพงเข้าโอ้โหคุณผู้ชม สี่พันสองร้อย ของเราวันนี้เข้าแล้วอ่ะคุณผู้ชมโอ้โห หนึ่งพันสองร้อย อีกที แล้ววายมันไหลต่อแบบนี้ยาวๆเลยคุณผู้ชมยาวๆลาวๆกาวๆแล้วคุณผู้ชมเอ้ยแบบนี้อือสามพันเจ็ดร้อยของเราไปแล้วคุณผู้ชม โอ้โห วายมันมาสวยๆ สองพันสองร้อย ของเราอีกเช่นเคยคุณผู้ชมอาจจะไม่หยุดอาจจะหยุดแล้วคุณผู้ชมมาเสร็จดอกนี้ผมไปแล้วนะคุณผู้ชม โอ้โห ไฮเวอร์ว่ะคุณผู้ชม โอ้โหมันไม่ เจ็ดพัน ก่อนไปมันมีทิ้งท้ายคุณผู้ชม แล้วมันไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่กูไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นแบบนี้คุณผู้ชมมันไหลยาวๆเลยคุณผู้ชมนะแล้ววายมันมาแบบนี้ยังไงสิคุณผู้ชมโมยหมื่นสองคุณผู้ชมเอ้ย ได้เลิกแล้วคุณผู้ชมอาจจะได้เลิกแล้วคุณผู้ชมเอ้ย โอ้โหได้เลิกว่ะคุณผู้ชม โอ้โหนี่ก็ขอบคุณที่รับชมวันนี้จัดให้ดูนะคุณผู้ชมเป็นเป็นร้อยก็แตกได้นะคุณผู้ชมนะถ้าเป็นยูสใหม่นะคุณผู้ชมธรรมดาของเกมใหม่นะคุณผู้ชมวันนี้เจอกันใหม่กับเชื่อแบบแบบพีจีวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า